เข้าใจแหละว่ารัฐบาลก็คงชิวๆความคิดใครความคิดมันเนาะแต่มันแปลว่าในพรรคร่วมอ่ะมีปัญหากันหรือเปล่าคะ
จริงๆจะเรียกว่าเป็นคำขู่ก็ไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่า ถ้าขู่เนี่ยต้องเป็นเสียงจากคนที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องนั้นๆถึงเรียกว่าขู่
ก็ใช่
แต่ว่าผู้ที่พูดเนี่ยท่านเป็นสสคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในกระบวนการของฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ก็เป็นความเห็นของท่านที่พูดออกมาแต่ว่าไม่ได้อยู่ในความคิดของรัฐบาล ไม่ได้อยู่ในความคิดของนายกรัฐมนตรีแล้วก็สมาชิกพรรคร่วมทั้งหมด
แม้ว่ามันจะเป็นไพ่เด็ดที่รัฐบาลสามารถเลือกใช้เพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมืองแต่เรื่องนี้ไม่เคยถูกหยิบยกมาในวงของคนที่มีอำนาจในเพื่อไทยเลยใช่ไหมคะ
ไพ่ใบนี้รัฐบาลไม่คิดจะเล่น ตั้งใจจะอยู่จนครบเทอมผลักดันทุกนโยบายที่ได้ประกาศเอาไว้ให้บรรลุผล ในทัศนะผมเนี่ยการเมืองไทยเวลานี้มันเกิดเงื่อนไขที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นก็คือทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้าน แม้ว่าจะทำงานอยู่ฝ่ายเดียวกันแต่ไม่ได้มีลักษณะการหลอมรวมในทางอุดมการณ์ มันจะเห็นความแตกต่าง อยู่ในบางประเด็นเสมอ บางเรื่องเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูเนี่ย การลงมติในสภาสสพรรคฝ่ายค้านโหวตไปทางเดียวกับพรรครัฐบาลก็มี
ใช่
ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคโหวตไปอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นเงื่อนไขแบบนี้มันก็จะทำให้ ในแต่ละประเด็น ที่มีความเห็นแตกต่างพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องหารือกัน
คือ pattern ของคุณสนธิอะค่ะก็จะถ้าไปเทียบกับครั้งก่อนๆนะคะแกก็จะจัดรายการก่อนเพื่อที่จะรอให้มีประเด็นที่ประชาชนรู้สึกว่าจะต้องมารวมตัวกัน
ครับ
ณวันนี้ก็ยังคงเป็น pattern เดิมอยู่ไหมคะ
ก็ยังเป็นรูปแบบนั้นแต่สิ่งที่มันขาดหายไปอย่างมีนัยยะสำคัญก็คือการมีส่วนร่วมของพรรคการเมือง ถ้าเราจะสังเกตเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวมวลชนขนาดใหญ่ตั้งแต่กลุ่มพันธมิตรจนมาถึงกปปส.ก่อนการรัฐประหาร จะมีบทบาทของพรรคการเมืองบางพรรค เข้าไปมีส่วนสำคัญ
จะต้องมีอยู่พรรคนึงอะ
โดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนมวลชน
ค่ะ
ตอนพันธมิตรตอนกปปส.ก็เป็นพรรคฝ่ายค้านเวลานั้น ตอนคนเสื้อแดงก็เป็นอีกพรรคหนึ่งซึ่งอยู่ในฐานะฝ่ายค้านเช่นเดียวกัน แต่ณวันนี้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคุณสนธิยังไม่ปรากฏบทบาท ของพรรคการเมือง เพราะ บริบทหรือภูมิทัศน์ทางการเมืองไทยเวลานี้ในสายตาผม ผมเรียกมันว่าเป็นการเมืองแบบสามก๊ก เมื่อมันเป็นการเมืองแบบสามก๊กเนี่ยมันจึงมีทั้งการคานอำนาจกันมีทั้งการประสานประโยชน์กันและอาจจะมีการเผชิญหน้า
อืม
กันทางการเมืองด้วยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันยังอยู่ในเวทียังอยู่ในระบบยังไม่ได้มีสัญญาณว่าก๊กหนึ่งก๊กใดจะออกไปปักหลัก
อ่า
ต่อสู้กันบนถนนยังไม่มี
อืมอืม
แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เที่ยวนี้ ถ้าหากจะมีการชุมนุมมวลชนนำโดยคุณสนธิและพวกจริง มันจะเป็นการชุมนุมมวลชนครั้งแรกในรอบ 20 ปีที่ พลังของกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหว เป็นพลังที่เลือกพรรคร่วมรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
เออแล้วทุกวันนี้ก็เป็นรัฐบาลอยู่แต่คนที่ออกมาก็คือคนที่เลือกมันจะย้อนแย้งนะคะ
ก็นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้
อืม
จึงยังไม่ปรากฏสัญญาณ
อืม
ว่าจะมีการชุมนุมมวลชนขนาดใหญ่
เราเล่นเกมกันอยู่ในกลุ่มของนักการเมืองพรรคการเมืองค่ะแต่เราต้องพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งคืออำนาจนอกระบบ
ครับ
คุณณัฐวุฒิปิดทางเลยไหมคะในอนาคตเป็นไปได้ไหมจะมีรัฐประหารเพราะบางคนบอกเฮ้ยไม่มีแล้วแต่บางคนก็บอกว่าอย่านะประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ผมเคยทั้งหวังทั้งเชื่อ ว่ารัฐประหารปี 2534 จะเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ยตามมาอีกหลายครั้งเลยค่ะเออ
อีกสอง ปี 49 เกิดการรัฐประหารทำให้ผมตัดสินใจ
อืม อืม
เปลี่ยนทางเดินชีวิตจากการเป็นนักพูดนักบรรยายพิธีกร เลิกทุกอย่าง
อืม
แล้วก็มายืนอยู่บนเวทีชุมนุมต่อสู้
ค่ะ
แล้วในที่สุดก็มาเจอกับรัฐประหารปี 2557 อีกครั้ง ยังไม่เลิกหวังนะครับว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย แต่ผมการันตีไม่ได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น
อืม
ภายใต้ความจริงทางการเมืองที่เราเห็น
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าใดๆก็ตาม พรรคการเมืองทั้งสามก๊ก สู้กันก็สู้กันในระบบดีกว่ารักษาระบบเอาไว้
อืม
แพ้ชนะก็ว่ากันในกลไกรัฐสภา
สามก๊กนี้สามารถควบคุมไม่ให้อำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกได้เหรอคะ ถ้าเขาจะมา
ไม่ง่าย ไม่ง่ายครับ
อ่า
แต่ถ้ายังคงรักษาระบบให้ระบบมันทำงานของมัน
อืมอืมอืม
ก็ป้องกันไว้ได้มากประชาธิปไตยมันไม่มีทางตันนะครับ
อืม
นอกจากว่าใครเจตนาไปขวางทางมัน
อืม
ทีนี้กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันถ้าหากว่ามีการชุมนุมขนาดใหญ่ ซึ่งส่วนตัวผมจากการประเมินผมยืนยันจนถึงนาทีนี้ว่าไม่มีเนี่ยนะครับแต่ถ้ามีแล้วสมมุติ รัฐบาลยุบสภา ไอ้คราวนี้ เงื่อนไขมันจะไม่เหมือนรัฐประหาร2 ครั้งก่อนเหตุผลเพราะว่า ถ้ามีการยุบสภา ผมว่าจะมีพรรคการเมืองที่พร้อมลงเลือกตั้ง
อืม
มันจะไม่ชวนกันบอยคอต
อ่า
หรือไม่ชวนกันออกมาขัดขวางการเลือกตั้ง
เลือกตั้งใหม่ดีกว่า
มันจะไม่เกิดแบบนั้นเพราะอะไรฮะเพราะถ้าหากว่ารัฐบาลยุบสภาพรรครัฐบาลเขาก็ต้องลงเลือกตั้ง
อืม อืม
ไม่ลงเลือกตั้งเขาจะยุบสภาทำไม
ใช่
ในขณะที่พรรคฝ่ายค้านพรรคหลักอย่างพรรคประชาชนผมว่าเขาก็ลง
อ่า
ทีนี้พรรคแกนนำรัฐบาลกับแกนนำฝ่ายค้านซึ่งมีสสรวมกันเกือบ300ที่นั่ง เขาลงสนาม มันไม่มีความชอบธรรมที่จะใครจะไปขวาง